สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาทำหมูหลนค่ะ เมนูนี้กึ่งโบราณ แต่ก็ไม่โบราณซะทีเดียวนะคะ เท่าที่เคยเห็นแม่ของแอดมินทำตอนเด็ก จะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลย เห็นแบบนั้นแม่เรียกว่าหลนน้ำปลาหรือหลนเต้าเจี้ยวอะไรเนี่ยแหละค่ะ วันนี้จะทำแบบใส่เนื้อหมู แต่ไม่ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เมนูหลนเป็นเครื่องจิ้มสไตล์ไทยโบราณ ทานคู่กับผักสดได้ทุกชนิด เป็นเมนูที่เราได้ทานผักเยอะดีค่ะ แถมเครื่องที่ใช้ส่วนประกอบในการทำหลน จะประกอบด้วยสมุนไพรหลายอย่างมากเลยค่ะ มาทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเราเพิ่มความเข้มข้นของน้ำหลนด้วยการโขลกเนื้อปลาและเนื้อกุ้งต้มสุกค่ะ โขลกให้ละเอียด แล้วมาเตรียมเครื่องหั่นหลนกันค่ะ นำพริกหยวกมาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำใบมะกรูดมาซอยให้ละเอียด และซอยตะไคร้ให้ละเอียดด้วยค่ะ หอมแดงนำมาซอยเช่นกัน เครื่องที่นำมาซอยนี่ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ แต่เราก็ต้องเพิ่มการปรุงน้ำแกงให้เข้มข้นมากขึ้น เพราะถ้าใส่เยอะน้ำแกงก็จะจืดลงไป ต้องลองกะดูค่ะ อย่างตะไคร้สำหรับคนที่ชอบทานจะเคี้ยวเพลินดีค่ะ ทุกอย่างที่นำมาใส่ล้วนมีสรรพคุณทางยาทั้งนั้นเลยค่ะ เช่น ตะไคร้มีสรรพคุณช่วยบำรุงไตให้แข็งแรง และยังชำระล้างและกำจัดของเสียที่เป็นอันตรายออกจากร่างกายด้วยค่ะ ใบมะกรูดช่วยแก้ไอ แก้อาเจียน แก้ช้ำใน ใบมะกรูดยังอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยในการชะลอการขยายตัวของมะเร็ง และยังช่วยต่อต้านมะเร็งได้อีกค่ะ สำหรับหอมแดงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และป้องกันการติดเชื้อทางเดินหายใจ อีกหลากหลายสรรพคุณพูดไม่หมดเลยค่ะ เป็นเมนูที่มีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะ นำเนื้อหมูมาหั่นและสับให้ละเอียด เนื้อหมูสับ แอดมินชอบซื้อแบบชิ้นๆแล้วมาสับเองค่ะ พอดีไม่ค่อยชอบทานมันหมูค่ะ หมูบดที่มีขายทั่วไปจะผสมมันหมูเยอะค่ะ ใครไม่ชอบทานเนื้อหมูจะเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่เนื้อปู เนื้อกุ้ง ได้หมดเลยค่ะ บางคนใช้ปลาทูน่าทำก็มีนะคะ แล้วแต่ประยุกต์กันค่ะ ส่วนประกอบเยอะมากเลยค่ะ มีเนื้อหมูสับ เนื้อปลากุ้งที่โขลกไว้ น้ำปลา น้ำตาล เกลือกะทิ น้ำมะขามเปียก หอมแดง ซอย ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด พริกหยวก ไปทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนำกะทิใส่หม้อต้มกะทิให้เดือดไฟกลางก็ได้นะคะ เดี๋ยวกะทิจะล้น สำหรับกะทิแอดมินใช้หัวกะทิกล่องผสมกับน้ำค่ะ ถ้าใครชอบเข้มข้นก็ใส่น้ำให้น้อยลงได้ พอกะทิเดือดก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปค่ะ และนำเนื้อปลาและกุ้งที่โขลกไว้ใส่ลงไป นำหอมแดงที่ซอยไว้มาใส่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำเนื้อหมูสับมาใส่ลงไปค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเหม็นคาวค่ะ พอเดือดดีแล้วให้ใช้ทัพพีขยี้เนื้อหมูให้แตกออกจากกันค่ะ เพื่อที่น้ำแกงจะได้เข้าเนื้อดี พอเดือดดีแล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ เริ่มจากเติมน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามเปียก และเกลือค่ะ ค่อยๆปรุงก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่ทีเดียวหมด เพราะว่าถ้ายังกะไม่ถูก จะดีกว่าถ้ามาแก้ตอนหลังจะแก้ยากค่ะ ถ้ารสชาติโดดไปด้านใดด้านหนึ่ง ชิมรสชาติกลมกล่อมดีแล้ว มีรสเปรี้ยวหวานเค็มก็นำพริกหยวกใส่ไปได้เลยค่ะ ใครไม่ชอบให้พริกนิ่มใส่แล้วปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตามด้วยผักชีโรยหน้าค่ะ หมูหลน ปูหลน กุ้งหลน ทำคล้ายๆกันหมดค่ะ เมนูหลนทุกเมนูทานกับผักสดอร่อยมากค่ะ สำหรับคนที่ชอบน้ำแกงแบบมันๆข้นๆก็สามารถเติมหัวกะทิได้ก่อนที่จะปิดแก๊สนะคะ แต่ของแอดมินขอลดความมันของกะทิลงหน่อยเพื่อสุขภาพนิดนึงค่ะ ชอบเมนูหลนกันไหมคะ ถ้าชอบช่วยติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ รอชมนะคะว่าแอดมินจะมีเมนูอะไรมาทำให้ดูอีก ขอบคุณมากค่ะ